ขอสวัสดีช่ำชมด้วยครับผมผมพิกกี้เอ็มอยู่เกม Terraria Calamity Mod สองจุดศูนย์ part ที่ แปด เย้ อ่า พร้อมที่จะลุย hard mode มานานแล้ว แหมแต่ท่านผู้ชมพร้อมหรือไม่ แต่ผมพร้อมแล้ว เพราะฉะนั้นเรามาลุยกันเลยดีกว่า มา ผมขออนุญาตพูดถึงภารกิจใน part นี้กันดีกว่า อย่างแรกเลยคือ ภารกิจใน part นี้เราจะไปหาแร่ tier หนึ่งของ hard mode กัน ผมขออนุญาตพูดอย่างหนึ่งก่อนว่า Calamity ได้ rework ตัวของ mechanic ในการเข้า hard mode ใหม่ นั่นก็คือปกติ เราจะต้องไปทุบ ที่เอ่อ เนี่ยนะทุบแท่นบูชายัญที่ biome Crimson หรือ Corruption ใช่ไหมแต่ใน calamitymod ไม่จำเป็นแล้ว เพราะว่าเมื่อคุณเข้า hard mode ปุ๊บ พวกแร่ tier หนึ่งจะเกิดขึ้นมาเอง แต่ พวก tier สองกับ tier สามจะไม่จะไม่สามารถเกิดได้ โอเค ประมาณนี้ อ่า ส่วนถ้าถามว่าไอ tier tier สองไม่ต้องไปมันเกิดยังไง มันจะต้องเกิด มันจะต้องทำไงถึงให้มันเกิด ก็ง่ายๆฮะก็แค่ฆ่าบอสเหล็กทีละตัว หนึ่งตัวเท่ากับหนึ่งขั้น ประมาณนี้ โอเค มา เอามาดูของกันดีกว่า ใน part นี้นี่คือผมคิดไว้ว่าเราจะมาทำหลายอย่างมาก อย่างแรกเลยคือโล่ขั้นเทพของผมที่ผมอยากทำมากนั่นก็คือ อาคิด อ่ะเอนคิ ชิลหรือโล่โล่โล่ป้องกันสถานะผมเรียกง่ายๆ โล่ป้องกันสถานะ นี่เลย แล้วมันก็สามารถต่อยอดเป็นเอสกาเชลเอ้ยชิล ไม่ไม่เอสการ์ดวาออเลอร์นี่เท่ไหม เท่ใช่เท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 ่พูดพูดให้กูพูดช่วยบอกเท่หน่อยโอเคขอบใจขอบใจมา แล้วก็ผมได้เดินไปหา เอ ซี อะไรเล็กๆน้อยๆไปแล้วก็คือหาวิสาเจอละตอนนี้ เดี๋ยวอย่างแรกเลยคือ แผนอะไรนะ จะเรียกว่าวิสาใน Calamity เขาจะขาย Rod of Discord อ้าว ไม่เหรอ เอน่าน่าจะต้องอยู่ใน Hollow Biome เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราต้องซื้อเครื่องจำลอง biome ก่อน Hollow อ่า Hollow Water ปึ๊บ อ่า เออ นี่ไงผมใน mod Mutant มันทำให้ พื้นหลังเปลี่ยนได้ อ่ะ ทีนี้ก็น่าจะขายแล้วมั้ง อ่า นี่ไงอู <gasps> ขายตูดตัวเองยังไม่พอเลย โอเค มา ดี ดีนะที่มีเงินฝากไว้ใน ในไอ้นี่อีกทีในเครื่อง ในกล่องเก็บของอีกทีหนึ่งนะ ไม่งั้นนี่โอ้ซื้อไม่ได้แล้ว อ่า โอเค ได้สิ่งที่สำคัญที่สุดในการ เล่นของพวกเราแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาไปต่อยอดเป็น เอ่อ นอ นอร์มอลี่ต่อ โอเค ประมาณนี้ อ่า ได้มาแล้วของ ของสำคัญสำหรับผมมากเลยนะเนี่ยรู้ไหมวัดลอริคอร์ด แล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้ตูด แตกแล้ว ตอนนี้คือหมดตูดแล้ว <laughs> เฮ้ยแพงอะไรขนาดนี้ น่าจะเพราะว่า ผมไม่ได้สร้างบ้านให้ให้มันอยู่นี่แหละ โอเคประมาณนี้ อ่า ได้แล้ว ต่อไปก็เดี๋ยวเราจะไปหาแร่โคบอลต์ แร่โคบอลต์ ส่วนเรื่องบอสนี่ผมคิดว่าเราจะจัดการบอสควีนสลามเป็นตัวแรก แล้วก็ตัวที่สองเป็นไคโอเจน สองตัวนี้ภายในคัสภายใน part เดียวเพราะว่าสองตัวนี้ไม่มีอะไรมาก ถ้าในสายตาผมนะ นี่อะไรมาก โอเค ขอซูมออกก่อน ประมาณนี้ มันพอประมาณหน่อย อ่า โอเค บอสสองตัวนี้ โอเค มาขุดกันเลย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืม อีกแล้ว ชอบลืม มันไม่ตื่นเต้นนะท่านผู้ชม ต้องให้มอนเกิดได้ มันจะได้น่าตื่นเต้นหน่อย โอเค แม่ง แม่งกดปุ๊บ เกิดเลย กด กดให้มันเกิดปุ๊บมันเกิดเลย มา นี่เลย ตามที่เห็น เดี๋ยวมึงโห ตัวกระจิ๊ดเดียวมึงก็เอานะ โอเค ตามที่บอกก็คือแร่มันสามารถเกิดได้ มันจะเกิดได้เลย ใน ในระดับสูงเนี่ย ตามที่เห็นเลย คือมันเกิดได้เลย แต่มันจะเกิดแค่เฉพาะแร่ hard mode tier แรกก็คือแร่โคบอลต์กับพาราเดียมเท่านั้น สองแร่นี้ โอเค ผมขออนุญาตขุดแป๊บหนึ่ง ใช่ มา อะไรจะพอดีเจาะขนาดนี้ แหมโจรสลัดบุกมาด้วย งั้นได้ ได้มันแล้วคราวนี้ โอ้ เราฟาร์มมันนิดๆหน่อยๆละ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คก่อนว่าใน shop มันขาย มันขาย soul ไหม นี่ของออเปอเรเตอร์ ขาย soul เปล่า วานิลา ไม่ ไม่มี โอเค ก็คือ ก็นั่น นั่นก็เท่ากับว่าเราต้องหาเอง มา เข้าใจ ไปเดี๋ยวโจรสลัดก็บุกมา เดี๋ยวผมยืนรอแถวๆนี้แหละ ไม่ต้องห่วง น่าจะเถื่อนน่าดูเลย คอยดูอะ โอเค มา เรามา craft ชุดเกราะจากแร่เมื่อกี้ดีกว่า แร่โคบอลต์ นี่ โคบอลต์มา มาครับ มาหมดเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ไหนดู ผมขอเนี่ยเช็คก่อนว่าเราทำอะไรได้บ้าง โอเค ก็ของทั่วไป อ่ะ ก็ถ้าพูดยังไงก็ ของวานิลาแต่เอาไปทำชุดเกราะก่อน เอามาแล้วโจรสลัด เอ้ย เดี๋ยว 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 มาตอนนี้เลยเหรอ โอ้ย เอ้ย โดนยิงกด เร็ว โดนยิงกด เออ โดนสเปซ เชี่ย โดนสเปซ โอเค อ้า โอเค นี่อะไรเนี่ย อ๋อ รถ รถไฟ อันนี้สัตว์ สัตว์ขี่ สิ ประสิทธิภาพ กากเหมือนเดิมเลย โอเค แต่ก็เข้าใจได้เป็นการ balance แต่ยังไง ยังไงผมก็ใช้ โอเค มา ในที่สุดผมก็ได้สิ่งที่ผมต้องการมาแล้ว นี่เลย ผมกำลังจะนำเสนออาวุธชิ้นนี้เลย เก็บของก่อน มาดูปืนดีกว่า นี่เลยปืนที่ผมชอบ แก แกลี่ โจรยอดนักโจรสลัดมาแล้ว โอเค มา เรามาดูปืนนี้กันก่อนท่านผู้ชม นี่เลย ปืนที่ผมอยากใช้มานานแล้ว มันก็คือปืนดีดเหรียญในตำในตำนานนี่แหละ ถ้าผมพูดได้ง่ายๆแต่มันเป็นดีดเหรียญที่อัปเกรดมากกว่าเดิมนะท่านผู้ชม ปกติไอตอนที่ผมโชว์ใน part แรกๆอ่ะไอปืนกระบอกเนี้ยมันจะดีดได้ทีละเหรียญใช่ไหม แต่อันนี้สามารถดีดได้สูงสุด กี่เหรียญวะลืมละ สี่เหรียญเออนี่ไงโอเค เนี่ยเดี๋ยวผมดีดให้ดู หนึ่งเหรียญปุ๊บ จริง นี่อย่างแรง แต่ผมแต่การดีดสี่เหรียญนั้นไม่ใช่เป็นการที่คุณจะต้องยิงทีละเหรียญเพื่อให้เหรียญนั้นสะท้อนเข้าหน้าศัตรูแต่การยิงหนึ่งแต่มันจะถูกเปลี่ยนใหม่เป็นการหนึ่งเหรียญปุ๊บเท่ากับยิงโดนทุกเหรียญแบบนี้ นี่ ก็คือยิ่งเหรียญในอากาศ แล้วยิ่งเหรียญในอากาศเยอะจะยิ่งยิงแรงนี่แบบนี้ นี่ เป็นไง นี่ แต่เหรียญที่จะใช้เป็นเหรียญทองแทนซึ่งแน่นอนนะถ้าคุณตายทีนี่คุณก็รวยแน่นอน แล้วแล้วจะดีดได้เพียงแค่สี่เหรียญเท่านั้นด้วย แล้วถ้าตกทีก็หายเลยแบบนี้ นี่ สองสามสี่ นี่ นี่ โอ้โหเป็นอย่างจับ อ้อเนี่ย <laughs> ครับต่อยอดสองครั้ง สองต่อ <laughs> ยุ่งยากเลยขนาดนี้ โอเค เรียบร้อย ได้เทียนเชิญละ ต่อไปนี่ทำชุดเกราะ ทำชุดเกราะก่อน ชุดเกราะ ว่าเราจะต้องเล่นเป็นเลนแล้ว เพราะว่าบอส ผมคิดว่าผมไม่สามารถเข้าใกล้ได้แน่นอน ไคโดเจนกับไอ้ปีสลามเนี่ย ผมว่าไม่สามารถเข้าใกล้ได้ เพราะฉะนั้น มา โคบอล ชุดเกราะตระกูลโคบอล เกราะตระกูลโคบอลมา ต่อไปอาวุธนี่ มีนอกจากปืนนี้แล้ว ผมคิดว่าเราจะต้องใช้อีกกระบอกหนึ่ง เอาไว้เคลียร์หมู่กับเคลียร์เป้าหมายเดี่ยวอย่างนี้ดีกว่า อีกกระบอกหนึ่งนี่ หน้าไม้แล้วกัน หน้าไม้ หน้าไม้หัว หัวทะลุ เอาหน้าไม้ อ่านี่ไง อีเปีย อีเปีย โอเค นี่เลย โอเค ไหนลอง test หน่อยสิ โอ้โห มึงยิงอย่างนี้ ชาตินี้ก็ไม่โดนหรอก กูพูดเลย ต้องใส่ accessory วะ ไม่ได้ละ ถ้า ถ้ากระสุนไปช้าอย่างนี้นี่ ชาตินี้ก็ไม่ตายอ่ะบอส ผมพูดเลย accessory หาได้ไหมเปล่าเนี่ย ผม อันนี้มัน craft ได้ไหม Quiver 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 ใช่ไหม Magic Quiver นี้ อ่า อ่านี่ไง quiver ธรรมดา อ๋อ นี่ไง craft ได้ โอเค craft ง่ายด้วย ใช้ผง pixie dust แล้วก็เลน อ๋อ ผมมา อ่า โอเค มา หามาละแป๊บเดียว โอเค มา เราทำ Magic Quiver ก่อนเลย อย่างแรก อย่างแรก อย่างแรกสุดคือเรายังไม่ได้ซื้อที่ที่ craft ไอ้ลูกแก้ว แก้วเลย เราต้องซื้อมาก่อน โอเค ลูกแก้ว สองอัน ซื้อมาสองอัน โอเค แบบนี้ เก็บ เก็บไว้ข้างในอันหนึ่ง เอ้ย เหรียญหลุดมือ โอเค แบบนี้ อ่า คราวนี้ก็น่าจะ คราวนี้เราก็สามารถคว้า craft Magic Quiver ได้แล้ว เอาลูกธนูธรรมดาใส่ไปเลย เพราะว่าคงไม่น่ามีประโยชน์อะไรแล้วล่ะ อ่ะ ทำเป็น Magic Quiver แล้วก็ทำเป็น ทองธนู อ่า นี่ไง ทองธนูเสร็จ มีแบบไฟ เอ้ย เดี๋ยว เอาไปต่อยอดได้ด้วย ขออนุญาตเช็คก่อน โอเค ต่อยอดได้เหมือนกัน แต่ผมขอดูอีกอันนึงก่อน ความสามารถอะไรไหม แต่ว่า อ่ะ craft มาก่อนแล้วกัน เพราะว่ามัน craft ง่ายนี่ เพราะว่าผมทนกับ speed ธนูเท่านี้ไม่ได้หรอก ธนูเท่านี้นี่ผมคิดว่าไม่ต้องยิงเลย โอเค เก็บยาที่ไม่ใช้ลงไป Contrast Damage ก็เอาไว้เหมือนเดิม ดีละ เอายา Archer มาแทน จะเอายา Archer Archerist มาแทน เอา เชิญเก็บไปก่อน ขออนุญาต Enchant ก่อน Enchant ตี ตีบวก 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 เป็น lucky โอเค ตีเทียวได้เลย โอ้โห ใจดีมากเลยวันนี้ กดกระหน่ำ summer sale แน่เลย นี่เหรียญตาเฉพาะคลาส เออ กูไม่ทันขาดคำเลยเชี่ย กู refund เงินคืนได้ไหมเนี่ย ปืนอันเลียว โอ้ ทีเดียวเลย หน้าไม้อันเลียว โอเค ได้เลย อ่า โอเค ขอลองหน่อย เออ หน้าไม้ต้องยิงความเร็วอย่างนี้สิ เชี่ยแม่ง กว่าจะออกมา อย่างงั้นไม่ต้องยิงเลยเถอะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวต่อไปนี่ เดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวต้องไปนั่งฟาร์ม soul ก่อนนะ เพราะว่า soul ใช้เยอะมากเลย ฉะนั้นนี่เดี๋ยวต้อง เพราะฉะนั้นนี่ผมคิดว่าเดี๋ยวต้องทำฟาร์ม ฟาร์ม monster แล้วล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปทำกันดีกว่า ไนท์โซฟไนท์ไหนขอขอดูหน่อยทำอะไรได้บ้าง เฮ้ยพานคอ เฮ้ยพานคออัปเกรด น่าสนใจ น่าสนใจ โอเค ใส่ลงไปในเครื่องเลย ของที่ พวกตระกูลวัตถุดิบทั้งหลายแหล่ใส่ไป อ่ะ อย่างแรกเลยคือ เราจะ craft ตัวของ ตะ craft ก่อน ผ้าพันคอ ผ้าพันคอแบบใหม่ ของใหม่เยอะมาก อ๋อ ต้องใช้ anvil โอ้ my god ไม่มี อย่างแรกเลยคือเราต้องทำ body worm อ่า นี้ทำ accessory ของเมลี อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว ไคโอคีก่อน ที่อัญเชิญ บอส โอเค ปิด spawn มาได้เขายูนิคอร์นมาละทำ ทำบิทำวักก้าโอเคทำวักก้าเสร็จ เอ็ม ซี ที่เป็น อ่าถ้าผมพูดง่ายๆก็คือเจ้าของ mod นี้เขาจะโผล่หน้ามา รอที่เหลือก็รออ่ามาทักทีโอ้โหรอรอรอนานมาก มา มานี่เลยตัวนี้สำคัญมากโอ้โหไซส์ไม่ธรรมดา มา เอ่อเอา วักก้านี่วักก้า ไว้ เอามาประมาณอ่าโอเคได้ได้ผลพลอยได้ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปต่อเป็น Calamity Potion มาต่อไปซื้อเทียนโอ้ my god เทียนแม่งแพงชิบเป๋งเลย โอ้โห โอเค มาพร้อมแล้ว ตอนนี้ accessory ของพร้อมหมด มา เตรียม เตรียมพร้อมสู้ โอเคขอดูลานต่อสู้หน่อย โอเคลานต่อสู้เรียบร้อยวาง เลย วางแท่น โอเคมา กับบอสไคโรเจนที่เราจะต้องสู้ในไบโอมหิมะเท่านั้น บอสตัวแรกของเราตอนนี้คือต้อง ปีสลามก่อนโอเคเพราะฉะนั้นเตรียมพร้อม เตรียมตัวให้เตรียมตัวให้เรียบร้อยก่อน อ่ะ ว่า พร้อมแล้ว ส่วน accessory ผมก็ใช้เป็นของแบบของแบบเดิมคล้ายๆเดิมแต่แค่สับอะไรนิดหน่อย อ่ะโอเคมาพร้อมแล้ว สาม สองหนึ่งเริ่ม อ่ะ ลืม เฮ้ย ตีว่ะ คือตายรอบแรกนี่เงินหมด <laughs> เงินหมด เงินไม่มี ไม่มีดีดเหรียญต่อ โอ้โห โคตรแซดเลย มา ตัวต่อไปก็ไคโอเจนแล้วล่ะ อ่ะ มีต่อ โอ้ <laughs> โอเค โคตรมัน พูดเลย <laughs> ไม่ได้มันมันกับการยิงปืนเหรอ ไม่ มันกับการตาย <laughs> บอสตัวนี้นี่มันไม่ใช่ว่าบอสหรอกผม คือบอสมันไม่ได้ยากเลยหรอก ผมอยากเล่นไง อยากเล่นปืนนี้แบบโดยสู้บอสไง โอเค เฮ้ย มา อันนี้ก็ปลดล็อก เอ็ม พี ซี ตัวใหม่แล้ว นั่นก็คือตัว เพอร์ เพอร์มา เพอร์มาฟอร์ส นี่เลย เอ็ม ซี ตัวนี้ก็คงไม่น่ามีอะไรเยอะหรอกของ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ อ่ะ ในสุดก็ ผ่านแล้ว บอสใน part นี้ผ่านละสองตัว เดี๋ยวตัวต่อไปก็จะเป็นเดอะทวีนละ โอเค ตามคิว ส่วนบอสเมื่อกี้ผมขอพูดแบบว่าหลังจากที่เราจัดการมันไป มันจะทำให้แร่ แร่น้ำแข็ง แร่น้ำแข็งเกิด ซึ่งเราจะต้องไปหาในไบโอมถ้ำน้ำแข็งเท่านั้น ซึ่งก็หาเอา หาเอาตามถ้ำ แต่ว่า จะมีวิธีหนึ่งนั่นก็คือสลาม ซึ่งสลามก็จะเกิดเองตามธรรมชาติ แต่ว่าจะเกิดในใต้ดินเท่านั้น ซึ่งผมเลยใช้วิธีที่สลามนี่แหละ แต่ว่า คราวนี้ผมอัดมานานแล้ว คอมนี่แดงแล้วเนี่ย ตอนนี้เนื้อที่แดงแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะมาต่อ แล้วก็ฟาร์มพร้อมกับพร้อมกับฟาร์มแร่มาเรียบร้อยแล้ว โอเค ขอทายหนึ่งกดไลค์กด subscribe สำหรับ part นี้ ไปละ บ๊ายบาย